ตอนนี้นะคะ เรากลับมาสู่พี่ไอซ์นะคะ เพราะว่าพี่ไอซ์เหลือ จี เค แปด คนนะคะ ทุกคนจากประมาณ หกสิบห้า คนนะคะ หกสิบห้า ทีมของวันนี้ แปด คนสุดท้ายนะคะ ทั้งสองทีม เป็นเหมือนทีมลูกเจี๊ยบ เป็นทีมลูกเจี๊ยบ แล้วก็ใช้พี่ประตูทั้งสองคนเป็นพี่น่าจะเป็นประตู ห้าสอง ทั้งคู่ วันนี้แม่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะทุกคน มันก็อาจจะภาพสั่นๆนิดนึง ตอนนี้นะคะ ทั้งสองทีมนะคะ เตรียมความพร้อมเรียบร้อยนะคะ สีน้ำเงินและสีเหลือง มาเลยเนท มาไลฟ์แม่ดิ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
เอาเอา
ของน้ำแน่เล่นสองครั้งสามครั้ง เหนื่อยไหม เหนื่อยอะไร สิบนาที สิบนาทีเอง อ้าว ฟรีแล้วทุกคน
เดี๋ยวมึงรอดูเลยเซฟเดี๋ยวมึงรอดูเลย
ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยังเป็นทีมสีน้ำเงิน ได้ยัง
ไม่มีลูก มันไปไหนไม่รู้
ลบทิ้งแล้วก็โพสต์ใหม่เลย ลบทิ้งแล้วโพสต์ใหม่ ก๊อปปี้ไว้ก่อน สีน้ำเงินแทงบอลขึ้นไป สีน้ำเงิน โอ้โห กองหน้า กองหน้าคนนี้น่ากลัวมาก กำลังจะบุกพี่ไอซ์ทุกคน กำลังจะบุกและก็ออกข้างไปเลย เออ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 
โดนบุกแล้ว
กองหน้าน่ากลัวมากสีน้ำเงินพูดเลย
ขนาดเรียกซีรีนี่ว่าได้แน่ยังตกเลย
พี่ไอซ์จะอยู่กับน้อง ต้องอ่านสอน ต้องบอกเกมให้น้องแล้วนะคะ ตอนนี้ น้ำเงินบุกลูกเดียวเลยทีนี้ทุกคน มาอีกแล้ว น้ำเงิน น้ำเงิน เหลืองเคลียร์ ออกข้าง
สี่อันนั้นนะครับนิวต่อ
แหม ก๊อปปี้นะ ขยันเนาะ อุ๊ย
โหดจริงก็นี่มันเล่นกับเราอ่ะ
พอดีแม่เปิดคอร์สด้วยนะคะ น่าจะสอนฟรีอะค่ะ ดูแล้ว <laughs> คอร์ส CapCut นะคะ
กูโดน
สีเหลือง
สามเม็ดอ่ะ
ยังไง สีเหลือง
โดนยิงลูกขี่ไอ้
เซตไป ให้กองหลัง กองหลังเปิดขึ้นมา มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ได้ ได้ น้องมาแล้ว สีเหลือง มาแล้ว มาแล้ว น้ำเงินเคลียร์ออกข้างไปค่ะ
เล่นเตอร์สนามสนามหญ้าเทียม
ตอนนี้สีน้ำเงินบุกขึ้นไป สีเหลืองแย่งบอลมาได้ แล้ว แล้ว เรียบไหม โอ้โห แต่ประตูจับบอลไว้ได้ มองไม่เห็นนะทุกคน ติดเต็นท์
เสียเรียบร้อยจะให้ปัก
สีน้ำเงิน ขึ้นมาแล้ว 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 ยังไง
ไอ้นี่ปั้นจ้ะ
ชงต่อ ชง ชง ยายจะได้โชว์อะไรไหมเนาะ
นี่เอา
สีน้ำเงิน ขึ้นมาแล้วทำบอลขึ้นมา
เฮ้ยเปิดดีว่ะ
ออกข้างไป
คริสเตียนคริสเตียนได้ชนะสวน บอคอได้สามเฮ้ยเดี๋ยว สี่
โอ้โหพี่ไอซ์เซฟ ลูกนี้พี่ไอซ์ super save ออกไปนะทุกคน
ทีที่สามไงทีที่สามมาโดนวิทย์
เมื่อกี้เตะด้านข้างเข้ามาพี่ไอซ์เซฟไปแล้วนะคะ สีน้ำเงินบุกเข้ามา สีน้ำเงินบุกเข้ามาบุกเข้ามา เฮ้ยติดเซฟผู้รักษาประตู ตอนนี้พี่ไอซ์ส่งบอลง่ายๆให้น้อง น้องเปิดขึ้นมา ติดสีน้ำเงิน สีน้ำเงินตามเก็บ แล้วก็ส่งคืนให้ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูพาสบอลไปให้น้องสีเหลืองเข้ามาแย่งได้ไหมไม่ได้น้ำเงิน น้ำเงินสู้กันน้ำเงินไปแล้วไปแล้วไป ติด ของหลังยังอยู่ที่น้ำเงิน น้ำเงิน ออกด้านข้าง เปิดเข้ามาโอ้โหกองหน้าตัวใหญ่มันยิงแน่ทุกคนอ้ายอ้ายอ้ายเคลียร์เคลียร์ โอ้น้องดีว่ะน้องดีอ่ะกลับมาที่พี่ผู้รักษาประตู พี่ผู้รักษาประตูมาที่ทีมสีน้ำเงิน ไป สิบเจ็ดลากไป ยังไงติดสีเหลืองยังติดน้ำเงินเอ้ยเอ้ยยิงแน่ติดเซฟไปแล้วทุกคนเซฟเด็กได้โคตรดีเอ้ยควางบอลไปแล้ว มาแล้วน้ำเหลือง เหลือง มา มาลูกมา สีเหลืองยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยน้ำเงินกระแทกไหล ยังอยู่ยิงติดอ้ายเกือบเข้าก็ยังเซฟได้ทุกคน แล้วยังไงโอ้ยโต้กันไปโต้กันมาบอลลูกเจี๊ยบ ไม่ธรรมดานะทุกคน ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ น้องตัวเล็กๆสวยไหมคะ ชื่นชมเพลิดเพลิน ยังอยู่น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน ไม่ได้เรียกน้ำเงินเจ้าพระยานะทุกคนเรียกสีน้ำเงิน <laughs> ยังไงยังไงส่งให้ส่งกลับประตู เออร้อนจริงทุกคนอบอ้าวมากไม่มีแดดนะตอนนี้ ยังไงประตูเอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงินมาอีกแล้วตัวนี้เฮ้ยแดงๆเฮ้ย เคลียร์อย่าให้เข้า อย่าให้เข้า เคลียร์ดิช่วยพี่ไอเคลียร์ เคลียร์เฮ้ยติดเซฟทุกคนเฮ้ย โอ๊ย ตื่นเต้นไปพี่โจช่วยพากหน่อยเร็วลูก
นี่ทำไมกูไม่ได้เล่นตอนนี้วะ ใครตายวะไอ้ต่อ
ติดเซฟอีกแล้วทุกคน โอ้ยตายแล้วมือสั่น เมื่อย
เนี่ยยังเจ็บเลยเนี่ย
เปิด
ตัวข้างบนเจ็บ
เปิดมาให้น้องสีเหลืองเข้าเท้า เปิดไปอีก สีเหลืองอยู่ไหม ไม่อยู่ ยังไง ยังไง น้ำเงิน น้ำเงิน เซตบอลใหม่กลับมาที่ผู้รักษาประตู เปิดขึ้นไป ยังอยู่ที่สีน้ำเงิน แล้วยังไง ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว นี่กองหลังเคลียร์ไว้ได้ เคลียร์ไว้ได้ สีเหลือง สีเหลือง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว น้ำเงินเนี่ยมาบ่อย น้ำเงินมาอีกแล้ว กองหลังช่วยกันเคลียร์ เอ้ย อย่าปล่อย อย่าปล่อย แล้วก็เลยไป ไป ไป น้ำเงิน เหลือง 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 น้ำเงิน เฮ้ย เหลืองยังได้ มา ลุย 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 ไป ไปลูก ไป ไป อีก อีกคนเดียว หาขึ้นมา หาช่อง หาช่อง ติดที่ ยังไง ยังไง โอ้ พี่ผู้รักษาประตูกลับมาช่วย
โอ้ยจิ๋วอันนี้ก็
เออ สนุกดีนะทุกคน ถึงน้องจะเป็นลูกเจี๊ยบนะ ทำเกมสนุกมาก
เจอเป็ด เสีย
เอาไปไหนแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ย ใครจะเป็นนึกว่าวันนี้ต้องมาไลฟ์นะทุกคน ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ติดพี่ไอซ์รับไว้แล้วยังไง ผู้รักษาประตู เปิดขึ้นไป ฮาร์ปไม่ได้ด้วยนะทุกคน เพราะว่าน้องตัวเล็กมาก น้องตัวเล็กถ้าพี่ไอซ์ฮาร์ปมานี่น้องไม่น่าจะเอาแรงได้ เรียบ เรียบไหม เรียบไหม โอ้โห กองหลังไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมใคร ไป ไป ยังไง น้ำเงิน โอ้โห สู้กันมันว่ะ เอ้า สีเหลืองมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ยังไง คนเดียวไม่ได้ ยิง ยิง เฮ้ย ว้า เกือบเข้าทุกคน คือ คือมันค่อนข้างยากนะ เพราะน้องตัวเล็ก ตัวเล็กมากๆ ห้าห้า ประมาณนี้ทุกคน มันเลยพลังเท้าน้องก็ไม่น่าที่จะแรงพอที่จะทำ ยังไง น้ำเงิน เปิดไป เปิดต่อ เหลืองสู้ สู้กลับมา มาอีกแล้ว เหลือง ผ่านน้ำเงินไหม เหลืองยังได้ โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก คนนี้ก็เก่งมาก นี่นี่เห็นไหม เปิดมา ยังไง ยังไง น้ำเงิน ยังสู้กันอยู่ ยังสู้กันอยู่ ไม่มีใครยอมใคร เอามาได้แล้ว สีเหลืองเอามาได้ เรียบ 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 เฮ้ย
ไอตัวที่อยู่หลังไอ้บอย
ไม่ได้ มานี่แล้ว มานี่แล้ว น้ำเงินไป น้ำเงิน น้ำเงิน เฮ้ย ช่วยพี่ไอ้ด้วย ช่วย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อ้าย ยิง เฮ้ย เข้ามือ พี่ไอ้เรียบร้อย พี่ไอ้ฮาร์ปมาแล้ว น้องเอาอยู่ไหม เออ น้องเอาอยู่ได้ อยู่ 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 ไป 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 โอ้ย น้ำเงินแย่งไปอีกแล้ว สีน้ำเงิน
แล้วทำไมกูเล่นเอดับ
น้ำเงิน สีน้ำเงิน ยังไง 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 พี่ไอ้ปิด ว้าย เข้าไปแล้วทุกคน เข้าไปแล้วนะคะ หนึ่งศูนย์ สีน้ำเงินบุกดีมาก กองหน้าดีมาก ทุกคนบอกเลยตัวใหญ่ สีน้ำเงินตัวใหญ่มาก ยังไง สีเหลือง คุณจะเอาได้ไหม คุณจะเอาคืนได้ไหม ไป มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
แต่ว่ามันเล่นง่าย
ยังค้างอยู่ ยังค้างอยู่ น้ำเงินไปอีกแล้ว น้ำเงินไปอีกแล้ว พีไอต้องโชว์เซฟกว่านี้ น้ำเงิน เปิดไป สีน้ำเงินยังคงบุก มาอีกแล้ว เน่งเน่ง กองหลังยังไง กองหลัง กองหลัง
โอ้
กองหลัง
ย
กองหลัง เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหมล่ะ เอาอยู่ไหมล่ะ เน่งเน่งแล้วนั่น พี่ไอไม่ยอม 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 เคลียร์ออกไป ยังไง สีเหลือง ติดน้ำเงินอีกแล้วครับ สี โอ้โห เป็นงานหนักของ จี เค ไอ แล้วตอนนี้
มีผู้หญิงด้วยอ่ะยุเห็นปะ
อืม เอาผ่านด้วยนี่
ไหนวะ
สีน้ำเงินมาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว กำลังจะ กำลังจะ กองหลังยังไงยิง ติดพี่ไอซ์ ปัดออกหลัง อ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไง เขาจะเรียกเหรอ
เจ็บไอโจเจ็บมาร์คมาร์คมาร์ค
เขาว่าไงอะโมเขาว่าไง
เจ็บมาร์ค
อ่ะโอเคเดี๋ยวลงไปเลยนะจ้ะ
ยาหมดยาหมด
ไม่ใช่ เดี๋ยวเขาจะ เขาจะเรียกไหม มาอีกแล้ว สีน้ำเงินมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เซตขึ้นมาอีกแล้ว กองหลัง ป้วนเปี้ยน ยิงเข้าผู้รักษาประตู หมด
เอ้าไม่เน็ต
เวลาอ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 า
เจ็บจับร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ
หมดเวลาแล้วทุกคน
เขาหลับอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุกเอาคนเดียวกินแล้ว
น้องๆทุกทีมคะ น้องๆทุกทีมมารวมกันที่สแตนฝั่งด้านนี้ได้เลยค่ะ
นี่ไงเขาเรียกรวมแล้ว เรียกน้ำโมมารวม
อ๋อเขารวมเหรอ
จ้า เรียกมารวม
น้องๆที่มาคัดเลือกวันนี้ มารวมตัวกันที่สแตนฝั่งนี้ได้เลยนะคะ
อันนี้น่าจะทีมตกค้างเหรอ หรือยังไงไม่แน่ใจนะทุกคน เพราะเราจะไม่ได้รู้ข้อมูล
น้องๆที่มาคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ วางไว้ได้เลยแล้วก็
น่าจะเป็นทีมสุดท้ายหรือเปล่า